กลับมานี่ ใส่มอง แล้วแหละคำ ใส่จนคำ มืดตึบเลย ไปพี่น้องฝั่งขวาบ้านนั้นก็ตัวนี้ ทางฝั่งไทย โป่งเป่า โป่งเป่า ไม่ว่าโป่งเจริญบ่โป่งเป่าโป่งเจริญบ่โป่ง
ของ
แม่นบ่คนละบ้านบ่โป่งเป่ากับโป่งเจริญนี่ บ้านโป่งเป่าฝั่งขวา แห่ฝั่งซ้าย แห่ฝั่งขวาฝั่งขวาโอ้ลืมตีลืมแดน ฝั่งของเจ้าของฝั่งซ้าย อันนั้นฝั่งขวา ฝั่งซ้ายพวกเขา ฝั่งซ้าย ไม่ย่างขึ้นเนื้อกับพ่ออยู่ฝั่งขวาเลย
ฟังใช่เหร
<laughs> ไฟแสงสี แค่มันซ้ายของ มืดตึบเลยไหมนี่ เอาก็ไล่แต่ลงไล่แต่ลุมลงมาไล่แต่จีน
อย่างขึ้นแล้วกัน
<laughs> ย่างขึ้นเนาะ ย่างขึ้นทางเข้าก็อยู่ฝั่งขวาเลยแหละ
นี่ครัวแต่เห็นบ่
เส้นทาง น้ำเสาะนี่ก็พอแล้วเนาะน้ำนี่ก็ได้เนาะ มาเป็นถาดแล้วเสาะหินมุนปุย เป็นข้องอุ่นหลูดเลย
เนี่ยนี่ก็เพราะเบิ่งแน่นอนบ้านพอ มีไฟเชียงซี
ก็ไกลก็ดอมามืออื่นนี่เขาบ่ได้จื้อได้ให้ข้อยย่างก่อนเขาบ่ได้จื้อได้บุ้งนี่ บุ้งใส่หม้องนี่ <laughs> แสงสี ทางบ้านเฮาบ่มี แสงสีเลย บ้านเดียวเนาะ บุ้งตัวนี้ก็บักเลิกๆเขากองจนเบิดเนาะ
พูดเอาหอดพูด เอาตึกป่าพูดดิ
เออ
ดูตัวนี้ กับลูกคู่
ฮอดใกล้บ่ได้สิฮอดพุ่นแล้ว ฮอดสองขอนพุ่นแล้วพวกเฮาไป
บ่แม่นโคดตัวนี้บ่โคดเข้าบันดอน เด็วิทย์ตัวนี้แม่นบ่ เจ้าเอาไว้หอดนะครับนี่ โคดป่าตัวนี้
ก็ฮอดพุ่นแล้วส่วนหางหางวันสองขอนพุ่นแล้วพวกเฮาไป ไปตึกแงยามกลางคืน ยามยามน้ำขึ้น
คนดันฮอกอะ
โอ้ยทนแล้วบุคคลย่างบ่ได้แบก มัวพักผ่อนพักผ่อน <laughs> ย่างกว่าเจ้าว่าเว้า เจ้าแบกกันตี มันถือแหบ่อันนั้นถือแหหน่อยๆหิวย่างยักยักยัก
โอ้นักอยู่โอ้นักเลย
บัดเจ้าแล้ว แบกน้ำกรดไปเลย <laughs> มาจากวันสิปง มืดตึบเลยตอนนั้นแจ้งนั่น แจ้งกวางโง่ท้องฟ้ายามแลง ใสอีหลี ใสแบบใสแบบแดงๆ <laughs> ใสแบบแดงๆท้องฟ้าก็ได้ วงตัวนี้บ่ห้องงมป่า แม่นบ่ วงไหนซะ เออ น้ำท่วมดิเลียได้เนาะยามน้ำขึ้นเนาะทางนี้เนาะแม่นบ่ บุ้งแถวนี้น้ำท่วมดิเลียได้เนาะแถวนี้เนาะ เพราะว่ามันสูงดิ ยอดต้น
ป้ายมันท่วมเบิดไป
แม่นบ่ ปลายต้นไม้ใหญ่ๆก็ท่วมบ่นี่ โอ้ แล้วว่า เห็นดินดิเลีย
เห็นเห็นนู่นนี่เนาะ
เออโน่นไปดิ
กับเหือขึ้นโคกคืออัน หมอถูครับตอน
มาใส่หม้อมาตึกแห่กันแลนแค่นี้
ครับครับเมื่อขึ้นโคกลืมทางให้ในแต่สัตว์ดินทรายขึ้นวัดลำพากันหามลงอีกโอ้โห ให้แบบไม่ไหวเลย เอาเมื่อขึ้นโคกน้ำมันดินทรายมันผูหินไอ้ผู้อัน เป็นคู่ในกลางคลอง เดี๋ยวจำนี้ก่อนพี่น้อง มืดแห้งบ่เห็นหยังได้ยินแต่เสียงว่า